ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong โดยทีมข่าว สวทเบตง
โดยนายพิรม นินทยาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้เดินทางลงพื้นที่อำเภอเบตงตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานบริเวณด่านพรมแดนเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาซึ่งเป็นด่านชายแดนไทยมาเลเซียที่อยู่ตรงข้ามด่านบูกิตบือราปิดรัฐเคดาประเทศมาเลเซียพร้อมทั้งติดตามสถานการณ์การค้าชายแดนและรับฟังปัญหาในการปฏิบัติงานหลังจากที่มีการเปิดด่านพรมแดนเบตงอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยมีการปรับเวลาทำการของจุดผ่านแดนถาวรอำเภอเบตงจากเดิมเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.เปลี่ยนเป็นเวลา 5 น.ถึง 22 น.รวมถึงการยกเลิกการลงทะเบียน Thailand Pass เพื่อเข้าสู่ประเทศไทยโดยชาวไทยและต่างชาติที่เดินทางเข้าสู่ประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาไม่ต้องลงทะเบียนผ่านทาง Thailand Pass แล้วทำให้มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเพิ่มขึ้นโดยปกติจะมีผู้เดินทางเข้าออกวันละประมาณ 500 ถึง 1,000 คนแต่หากเป็นช่วงวันหยุดหรือเทศกาลจะเดินทางเข้าออกวันละประมาณ 1,500 ถึง 2,000 คนค่ะส่วนตัวเลขของการค้าขายชายแดนก็ดีขึ้นตามลำดับโดยในปี 2564 ที่ผ่านมาด่านพรมแดนเบตงมีการค้าชายแดนทั้งขาเข้าและขาออกมูลค่ารวม 3.6 พันล้านบาทเฉพาะการส่งออกอยู่ที่ 3.5 พันล้านบาทได้ดุลเกือบ 100% เพราะการนำเข้าน้อยมากเพียง 100 กว่าล้านบาทซึ่งด่านเบตงถือว่าเป็นด่านการค้าชายแดนที่มีมูลค่าลำดับที่ 3 ของภาคใต้รองจากด่านสะเดาและด่านปะดังเบซาจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้พบปะผู้ประกอบการรถโดยสารสาธารณะหรือรถแท็กซี่ด่านพรมแดนเบตงพร้อมขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการรถโดยสารสาธารณะอำนวยความสะดวกความปลอดภัยดำเนินการตามมาตรการสาธารณสุขและให้บริการที่มีคุณภาพเพื่อประชาชนและนักท่องเที่ยวได้รับบริการที่ดีเดินทางปลอดภัยช่วยส่งเสริมให้การขนส่งและการท่องเที่ยวในเมืองเบตงมีคุณภาพมีความต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นต่อไปค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้